สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาเยือนถิ่นใหญ่ครับผมพอดีผมมาสำนักงานใหญ่นะครับ มาดูคลังแสงรถของผมนี่เยอะแยะ เยอะแยะคลังแสงรถผมเยอะแยะเลยนะสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากจะได้รถนะครับ หรือว่าอยากได้รุ่นไหนก็ทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับ เพราะว่าคลังแสงผมมีรถเยอะมากนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนี่ เห็นไหม ลมแรงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนี่นะครับ ก็จะเป็น รถในรุ่นส่วนของนี่ตัวนี้ปี 2024 กับตัวนี้นะครับปี 2023 มาดูความแตกต่างนะครับ ระหว่าง V-Cross เกรดตัว M นะครับ ว่ามันจะมีความแตกต่างขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ไปกันเลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่องของเซลตุ้ย100%เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเซลตุ้ย100%จะพามาดูรถนะครับ เป็นในรุ่นของ V-Cross นะครับ 4x4 นะครับ เป็นเกรดตัว M นะครับ ระหว่างปี เขาเรียกว่าปี 2023 นะครับ ตัวนี้นะครับ กับปี 2024 ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวปี 2024 เนี่ยนะครับ ผมจะให้ดูระหว่างโฉมหน้าตานะครับ ระหว่าง V-Cross 4x4 นะครับ ผมว่าความแตกต่างจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แต่ตัว 2024 เนี่ยทำการแต่ง นะครับ คือใส่ชุดแต่งนะครับ แล้วก็ส่วนของล้อแม็ก ขึ้นมานิดหนึ่ง แต่เนี้ยก็จะเป็นเดิมๆนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาในส่วนของตัวปี 2023 นะครับ ในรุ่นของ 4x4 V-Cross นะครับ หน้าตากระจังหน้าก็จะมีเขี้ยวแบบนี้นะครับ 2 เขี้ยวนะครับ ส่วนของ ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ส่วนของไฟเลี้ยวจะอยู่เรียงกันด้านบนด้านล่างแบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็น Daylight แบบ หงายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ อันนี้คือหน้าตาโฉมหน้าของปี 2023 นะครับ แล้วก็ในรุ่นส่วนของ ADAS นะครับ ใน 4x4 ตัวท็อปเกรด M นะครับ ก็มีมาให้แล้วอยู่ที่กระจกบานหน้านะครับ 2 คู่หน้านะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ชุดแต่งนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เห็นไหมครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กก็เป็นขอบ 18 น้ำเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งทางตัว โฉมใหม่นะครับ ใหม่ล่าสุดปี 2024 กันดีกว่า นี่ครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ สีก็จะออกส้มๆแดงๆนะครับ กระจังหน้าก็จะเปลี่ยนไปนะครับ โฉมก็จะดูใหญ่กว่าตัวปี 2023 นะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่านี่เห็นถ้ามองไปในปี 2023 จะดูเรียวๆนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ 2024 นะครับ น่าจะยาวขึ้นมานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ จะตัดตรงแบบนี้เลยนะครับ มาดูส่วนของกระจังหน้าดีกว่านะครับ ถ้าเป็นในรุ่นปี 2024 นะครับ กระจังหน้าตัวเนี้ย ยังไม่มีเขี้ยวนะครับโมเดลปี 2024 เห็นไหม จะเป็น 2 ชั้นเหมือนกันคล้ายๆกับตัว 2023 เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Isuzu ชุบโครเมียมแบบนี้นะครับเห็นไหมครับสวยๆเหมือนกันเลยนะครับจะไม่มีเขี้ยวนะครับตัวนี้ออกจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุบโครเมียมเขี้ยว2ตัวไม่ใช่เขี้ยวสิจะเป็น ตรงเนี้ยจะเป็นโครเมียมออกรมดำนะครับโครมดำๆ2ชั้นนะครับแล้วก็ส่วนของกระจังหน้าด้านล่างขยับลงมาตัวระบายลมตัวเนี้ยจะมีช่องที่มันใหญ่เพิ่มขึ้นกว่า นะครับแล้วก็ดูแลทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับรวมมาถึงด้านล่างนะครับตัวสเกิร์ตชุดแต่งตรงนี้นะครับก็ดีไซน์ออกแบบมาให้มีมิติมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับสวยๆนะครับ ออกแบบดีไซน์ออกมานะครับออกไปสไตล์ก็แบบผมบอกได้เลยว่าเป็นสไตล์วัยรุ่นดูไบเท่ๆเลยนะครับมาดูส่วนของตาไฟโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้ก็ยังเป็นไฟโปรเจคเตอร์แต่เพิ่มเติมคือมันจะมีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็สวยนะครับไฟ daylight จากตัวเดิม 2023 จะเป็นการหงายนะครับอันนี้จะเป็นคว่ำแล้วไม่เท่าไหร่นะครับไอ้ไฟ daylight ตัวนี้สามารถเป็นไฟเลี้ยวได้ด้วย ภายใน1โคมไฟหน้านะครับก็จะมีส่วนของไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงนะครับแล้วก็ส่วนของ ไฟ daylight นะครับ LED นะครับแล้วก็ยังเป็นส่วนของไฟเลี้ยวได้ด้วยนะครับซึ่งโคมหน้าตัวเดียวเนี่ยครบจบเลยนะครับเพราะของเดิมไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับแล้วขยับลงมาดูด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่านี่เห็นไหมนะครับเป็นไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็น LED นะครับจะอยู่ตัวเดียวเลยไม่เหมือนปี 2023 จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ออกแบบดีไซน์มานะครับตัวนี้เพื่อให้เป็นเขาเรียกว่า aerodynamic นะครับให้ลมเข้าไปตรงนี้นะครับลดอากาศแรงต้านของลมนะครับแล้วก็เข้าไปปั๊บมันจะไปเป่าส่วนของยางแล้วก็เบรกให้เย็นแล้วก็ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับตรงนี้โอ้โหสวยงามมากนะครับแล้วก็ส่วนของระบบ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ4จุดด้านหน้าด้านหลังก็มีอีก4จุดนะครับเหมือนกับตัว ADAS นะครับในรุ่นของเกรดตัว M นะครับมี ADAS มาให้เรียบร้อยเห็นไหมครับนี่2ตัวเป็น2ตาคู่หน้าเลยนะครับเพิ่มความแม่นยำกว้างแล้วก็สมดุลมากยิ่งขึ้นนะครับในการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับอันนี้ซุ้มล้อนะครับก็ มีการออกแบบดีไซน์ตรงนี้ก็จะเป็น3มิตินะครับเหมือนขีดๆเป็นรอยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีมิติการเว้านะครับเป็นเหลี่ยมๆนะครับนิดนึงนะครับซึ่งออกแบบตัวซุ้มล้อเนี่ยสวยเพิ่มเติมยิ่งขึ้นแต่สีตัวนี้จะออกเป็นด้านๆนะครับเป็นสีเทาแบบด้านๆนะครับอันนี้ทำการเปลี่ยนแม็กนะครับจากตัวเดิมนะครับ แม็กเป็นขอบ18นะครับอันนี้ก็ทำการเปลี่ยนแม็กเป็นสไตล์ออฟโรดนะครับก็ ยางนะครับเป็นยางเลนโซ่เห็นไหมครับเป็นเลนโซ่เลย สวยๆนะครับเป็นเลนโซ่เป็นสไตล์ออฟโรดนะครับยางสเปคตัวนี้นะครับก็จะเป็นขอบ18เท่ากับขอบเดิมแต่ขนาดยางจะใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งเป็น265นะครับ65ขอบ18ซึ่งลายจะแบบนี้เลยลึกๆนะครับแบบนี้ลูกค้าสามารถใส่ได้เลยนะครับสวยนะครับแม็กก็จะเป็นก้านดำนะครับลายออฟโรดแบบนี้ขอบ18นะครับผม ในส่วนของน็อตเดิมเนี่ยครับใส่น็อตเดิมเลยนะครับครอบปั๊มไม่ต้องใส่นะครับให้มันดูเท่ๆ clean นะครับแล้วก็ติดแต่ง ตัวนี้ทำการใส่สติกเกอร์เห็นไหม สติกเกอร์เป็นรูปภูเขานะครับให้เป็นสีดำกลมกลืนกับในตัวรถ V-Cross คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับสำหรับตัวเดิมนะครับลายสติกเกอร์ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของปี 2023 นะครับก็จะเป็น เนี่ย เขียนคิงยนต์แบบนี้แต่เนี้ยก็น่าจะยังไม่เสร็จนะครับกำลังรอติดเพิ่มเติมอยู่นะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะมีลาย เป็นแบบนี้เลยสวยๆนะครับก็ เดี๋ยวเขารอแกะออกเพราะว่าตอนนี้มันทับ 4x4 อยู่เดี๋ยวเขารอแกะตรงนี้เพราะว่า 4x4 เดี๋ยวมันสะท้อนแสง นะครับแล้วก็ส่วนของ roll bar ด้านหลังนะครับก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับถ้าเป็นปี 2023 ก็จะเป็นตรงนี้สีเดียวตัวรถแล้วตัดกับสีดำด้านบนนะครับก็จะดีไซน์คนละแบบนะครับแล้วคันนี้ก็เดี๋ยวเหลือ wrap หลังคาดำด้วยนะครับตัวนี้กำลัง wrap หลังคาดำอยู่นะครับ เป็นลายสติกเกอร์นะครับประตูนี้น่าจะมีลายเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวผม ตอนเสร็จเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวมาดูส่วนของไฟท้ายนะครับความแตกต่างนะครับด้านหลังไฟท้าย ระหว่างตัวปี 2023 นะครับไฟท้ายก็จะเป็นตัวไฟเบรกเป็นสี่เหลี่ยม2อันนะครับแล้วก็จะมีส่วนของไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็โคมไฟตัวนี้ก็จะเป็น ใสคลุมลมดำๆนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีกันชนท้ายนะครับก็เป็นแบบขั้นบันไดนะครับเป็น2ขั้นความสูงนะครับก็โอเคนะครับสวยงามพร้อมกระบะไลเนอร์ด้านหลังนะครับเดี๋ยวมาดูตัวปี 2024 นะครับดีไซน์ไฟท้ายออกมาใหม่นะครับ ก็เป็นดีไซน์แบบว่า3ช่องเหมือนเดิมนะครับเป็น3ช่องแต่ไฟเบรกไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยวจะเปลี่ยนกันแล้วนะครับไฟเบรกจะอยู่ตรงนี้นะครับสีแดง1 2 3มันจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม เวลาเบรกก็จะขึ้นเป็นรูป ตารางช่องเลย2ช่องแล้วก็อีก1ขีดนะครับก็จะขึ้นนะครับแล้วสมมุติว่าถ้ามีไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับเห็นชัดเจนสว่างเลยผมบอกเลยตัวใหม่นี้นะครับแล้วก็ไฟถอยอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับก็ชัดเจนนะครับเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกรดในรุ่นของตัว M นะครับเขียนว่าตัว M แต่ปี 2024 ไม่มีคำว่า DDI นะครับตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังก็4จุดมีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนของ กันชนท้ายเป็นแบบขั้นบันไดเหมือนกันกับปีตัว 2023 นะครับ ก็ใส่ในส่วนของกระบะ liner มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คันนี้นะครับ ผมบอกเลยแต่งใส่แม็กจัดทรงนะครับ ยกขึ้นมานะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาดูดีกว่าว่าช่องล่างเขาใส่เป็นของอะไร นี่เห็นไหมครับ ด้านล่างนะครับก็ทำเป็นการใส่โช้คของ Profender ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็ใส่ส่วนของกล่องยก คือตัวนี้เปลี่ยนสแลกนะครับแหนบนะครับ เพื่อที่จะยก รถให้มันสูงขึ้นมาอีก 2 นิ้วเห็นไหมเห็นตัวสีแดงๆไหมครับเนี่ยเขียนว่า Profender นะ อันนี้คือกล่องยกก็คือบ้านเราก็บางคนก็เรียกกล่องโหลดนั่นแหละนะครับ แต่ยกขึ้นอีก 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่โช้คนะผมบอกเลยเนี่ยจัด สเต็ปนี้ขับมันแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือความสวยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งในตัวปี 2024 ที่เขากำลังนิยมแต่งกันนะครับ ภายในก็สวยเลยนะครับ อันนี้ก็ผมพามาดูนะครับว่าความแตกต่างระหว่างตัว V-Cross เกรดตัว M นะครับ ในปี 2023 กับปี 2024 นะครับ ถามว่าความสวยแตกต่างกันเยอะไหมไม่เยอะ แต่แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนชอบปี 2023 นะครับ บางคนชอบปี 2024 นะครับ แล้วแต่นะครับ หลายคนถามผมว่าเครื่องมีการปรับเปลี่ยนไหม เครื่องยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เครื่องก็ยังเป็นใช้ตัวเดิมนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนแค่บอดี้ภายนอกนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ ตรงนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ นี่รถผมมีเยอะเลย อยากจะได้คันไหนก็ทักมาสอบถามผมได้นะครับ ที่เซลตุ้ย100%นะครับ คิงยนต์สาขาพิมายนะครับสำหรับวันนี้นะครับเซลตุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ